ครับ สวัสดีครับ เอ้า วันนี้เราก็มาที่อู่ช่างเสริฐนะครับผม ให้มาแก้ไข เบรกซุปเปอร์เกต เบรกดีเหลือเกิน เบรกล็อกเลย ในช่างก็กำลัง ทำเครื่องอยู่ เอาไม่ใช่ตีเข้าไปแล้วบ่
ตีเตลิดครับ
<laughs> ตีเตลิดเอาออกคืน เอา มีการตีเตลิดแล้วเอาออกมาคืนอีก
ให้พอดี
<laughs> อันนี้ก็คอยอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน หรือมาไม่ได้แล้วมั้ง เบรกติดมาไม่ได้ <laughs> คือไปส่งอยู่เจ้าซุปเปอร์เกตก็จอดอยู่กับ ลานเสียสุนครับ อยู่กับลานเสียสุน เดี๋ยวผมก็มาคอยอยู่อู่ช่างเสริฐแล้วครับ มารับ นี่ครับ เขาแบ่งกันทำหน้าที่กันครับ อีกคนหนึ่งก็ เชื่อมเหล็ก รถของ เอาไว้ใส่รถไถครับไว้รถใส่รถไถคูโบต้า เวลายากไปเวลาลากไปเราไม่ต้องขับไปเนาะเราลากไป คอยซุปเปอร์เกตจะมาตอนไหนยังไม่รู้เลย ทำเบรกและเบรกดีมากครับ โอ้มาแล้วครับ ได้ยินเสียงมาแบบ <laughs> ลากล้อมาเลย โอ้ จะไปเบรกอะไรจนลากล้อขนาดนั้น <laughs> เดี๋ยวรถมาก็ชนตูดหรอก <laughs> เบรกดีครับขยับไม่ออกเลยครับ <laughs> เข้าช่องนี้ เดี๋ยวเอาปิกอัพออกให้ก่อน <laughs> เบรกดีก่อนครับเบรกดีมาก มาถึงแล้วครับเบรกล็อกเลยครับ เดี๋ยวต้องขยับที่ขยับทางก่อน ลากเหล็กตัวนี้ออกเอาเข้ามาข้างในนิดหนึ่ง <laughs> เบรกดีมาก
ยอดเลยใช่ไหม
<laughs> สุดยอดเลย เบรกจนรถไม่ขยับอ่ะ
สวัสดีครับ ทีนี้เดี๋ยวผม จะ ทดสอบ
เอามาแก้ไขเบรกครับ
เบรกเจ้าซุปเปอร์นี้ให้ดูนะครับคือว่าอาการนะครับอาการขับไป
ระบบเบรก
แล้วแต่ติดพี่นะแต่นิดเดียว มันดู มันล็อกอยู่ เดี๋ยวมาชมนะครับการ รถไฟเคยเป็นบ้าง
ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร เนี่ยมันขยับตัวไม่ได้เลยเบรกมันล็อกเบรกมันค้างเลย แต่ถ้าเหยียบเบรกแรงๆมันคายนะครับมันเหมือนกับไอ้ ทำที่ล็อกเบรกอะ แล้วก็เวลาเหยียบปุ๊บ ไม่ไปครับ ไม่ขยับ ไม่ขยับครับ ไม่ขยับเลย ล็อกเบรกหมดเลยครับ แล้วเวลาเราเหยียบแป้นเบรกมันก็จะคาย เหมือนกับการ ปล่อยลมเบรกนึง ล็อกไว้เลย <laughs> เนี่ยมันเหมือนกันนะเวลาเราเหยียบปุ๊บมันก็จะคลาย ใช่เนี่ยไม่ขยับเลย โอ้ นี่ แน่ ถ้าเหยียบเบรกอันนี้คือเหยียบคือเราเหยียบเบรกครับ อ๋อเจ้าครับ
อันนี้คือค่อยๆมากเลยนะ ค่อยๆเอาขาแตะเอง พอ
มันดูดเลย
มันดูดปุ๊บปุ๊บอยู่เลย
แล้ว
ทีนี้ลองเหยียบ เหยียบอันนี้มันล็อกแล้วนะ ได้ ไม่เหยียบเหรอ ไม่ต้องเหยียบใช่ไหม ถ้ามันล็อกแล้วไม่ต้องเหยียบ ถ้าเรากดครั้งหนึ่งมันคลายเลย ว่าอาการนี้ใครเคยเป็นบ้างครับเป็นเหยียบนะ
คอยดูแก้ไขแล้วก็
แต่ว่าเมื่อวานขับมาจากโคราชนะผมจะบอกให้นะผมขับมายังไง นะ ขับมาจากโคราชคือขับประมาณ 40-50 พอเห็นไฟแดงไกลๆแล้ว ผมผ่อนคันเร่งแล้วเบาแล้ว แล้วผมก็เชนเกียร์จาก6จาก7เหลือ6เหลือ5เหลือ 4ไม่กล้าแตะเบรกเพราะแตะเบรกปุ๊บมันอยู่เหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่กล้าเตะเบรก
ใครไม่วิ่งตามมาตามหลังอ่ะชนตูดแน่นอนเลยนะ
ชนตูดเลยอ่ะ
อู้ขับยากมากเลยแล้วผมก็ดึงเบรกมือช่วยด้วยเมื่อวาน
นั่นแหละ
จากโคราชนะจากโชคชัยมาน่ะ อู้แล้วมันมีจังหวะหนึ่งผมเผลอ
เผลอเหยียบ
เจอไฟแดง ผมเผลอไง เลยได้ว่ารถเองปกติเนาะแตะเบรกชึก รถพ่วงอ่ะมาตามหลังอ่ะเกือบแล้วอ่ะ
เปิดแตรแม่ก็
โอ้โหไม่ได้เปิดเขาก็เปิดไฟผ่ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันตรายมากเลยนะครับใครที่เคยเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่า วันนั้นมันเปลี่ยนในตัวนั้นไปอ่ะ ชุดซ่อมมันมีอยู่2ตัว แล้วก็เหมือนสปริงมันจะเป็นสนิมด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ช่างเบลถอดดูครับ ใครเจอแบบนี้นะครับอาการแบบนี้ก็ แนะนำบอกกันหน่อยนะครับว่า แก้ยังไงจุดไหน
อ่ะ
ผมว่ามันต้อง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
มีตรงไหน ที่